ยังกินเนื้อเน่าได้ไหมต้องการเนื้อมากกว่านี้ เดี๋ยวเราจะ พักไปสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะมาติดตามความเคลื่อนไหวของการจับทีเร็กซ์นะคะในอีกสองชั่วโมงข้างหน้าค่ะ เอาเลยค่ะท่านผู้ชมที่เคารพคะตอนนี้เนี่ยดิฉันสังเกตเห็นว่าเจ้าทีเร็กซ์ที่เราจับได้นะคะค่อนข้างที่จะกิน
เจ็ด
ไอ้เจ้าตัวถังเขียวเนี่ยเยอะมากเลยนะคะแกเดี๋ยวเราจะต้องกลับไปเอาที่บ้านค่ะตอนนี้เราเจอกับ
เจ็ด
คาโน่แล้ว ที่จะมา
เก็บของผมก่อนนะแต่ณตอนนี้เนี่ยของผมเต็มแล้ว
เวลาแล้ว สัตว์ตีแตก เก็บเบอร์รี่ไปด้วยเผื่อได้เบอร์รี่ดำเบอร์รี่ดำนี่ถือว่าเป็นเบอร์รี่ที่หายากมากนะคะจนแป้งเนี่ยจะต้องปลูกมันไว้เนี่ยแหละ เดี๋ยวเรากลับไปดูก่อนว่าเบอร์รี่ที่เราปลูกไว้เนี่ยมันขึ้นหรือยังนะคะ ถ้าใครเนี่ยอยากจะปลูกเบอร์รี่ดำเนี่ยแป้งแนะนำเลยว่าดีจริงเพราะว่ามัน งอกมาได้ง่ายแล้วก็ผลมันเนี่ยออกมาเรื่อยๆเลย
อือฮึผมก็เก็บของเก็บเอาไว้แล้วผมก็ขอไปประตูนรกต่อเลย ก่อนอื่นที่ผมจะไป ผมขอเออ
เดี๋ยวว่าจะวิ่งเร็วจากมือที่
เออไปสร้างเออเป็นชุดเกราะ
เพราะว่าแป้งก็ สองวันนะคะ ก็สำหรับน้องๆที่ถามนะคะว่าบ้านแป้ง
ไปทางเสร็จแล้ว
ประมาณนี้นะคะตรงนี้เลยใครที่อยากได้แบบนี้ก็ ลองดูนะคะน่าจะกว้างนะ พร้อม
เก็บกระโดดเปิดกล่องเคยเห็นไหม
เดี๋ยวนะ เรายังไม่กล้าเอาเจ้าสัตว์ของเราออกมาเลยนะคะไม่งั้น ปีนป่ายเราโอเคเดี๋ยวเราไปนะโมตัสสะ นะคะ Oh my god เมื่อกี้ฉันไป เอาของยังชีพไว้ยอดมนุษย์ฉันเจอกับนี่ค่ะปืนค่ะไม่ต้องฟาร์มเลย ใส่ลงไป ก่อน
ตอนนี้ผมขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะเพราะว่าแบตผมใกล้จะหมดแล้ว
ข้าวเนี่ย
เร็วๆไอ้โตรีบลงไปขุดดินแล้วก็
ข้าวก็ไม่มีอะไรก็
รีบปิดคลิป น้องโมจะปิดคลิปแล้วแบตน้องโมเหลือสอง
ตายแล้ว วาง
ไอ้โตแบตน้องโมเหลือสองเปอร์เซ็นต์แล้วเด้
ยาง ค่ะก็ได้มาทั้งหมด หกอันนะคะ
แบตเหลือสองเปอร์เซ็นต์
น้อยซะเหลือเกินเจ้าทีเร็กนะคะก็ค่อนข้างจะเจริญ
อ้าวแบตเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ไปไหนละ ข้างบน เป็นไงบ้างลูก
สิไป
โอ้ยลูก
ชุดเกาะชุดเกาะ
ลูกจะควบเยอะไปไหม อ่าลูกใส่ไป
ชุดเกาะอ้ายอ่ะชุดเกาะอ้าย
เออเมาต่อไป
ชุดเกาะอ้ายว่าเอาบอก